บทที่สอง วัฒนธรรมไทย ความหมายและความสำคัญของวัฒนธรรม ประเภทของวัฒนธรรม วัฒนธรรมแนวคิดของยูเนสโก ปัจจัยที่มีอิทธิพลในการกำหนดลักษณะของวัฒนธรรมไทย เอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทย พหุวัฒนธรรม แนวคิด วัฒนธรรม คือ เรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตของมนุษย์ที่อยู่รวมกันเป็นสังคม โดยวัฒนธรรมเป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิต และเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลายในแต่ละภูมิภาคในการมาอาศัยอยู่ร่วมกัน ความหมายของวัฒนธรรม วัฒนธรรม คือสิ่งที่ทำความเจริญงอกงามให้แก่หมู่คณะ มีการสืบทอดเป็นมรดกทางสังคมไปสู่ชนรุ่นหลัง สาเหตุของการเกิดวัฒนธรรม หนึ่ง สภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ สอง การประกอบอาชีพตามปัจจัยของสภาพแวดล้อม สาม คติความเชื่อทางศาสนา สี่ การติดต่อสื่อสารกับสังคมอื่น ประเภทของวัฒนธรรม หนึ่ง วัฒนธรรมทางวัตถุสิ่งที่จับต้องได้ สอง วัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุสิ่งที่แสดงออกด้านความคิดความเชื่อ วัฒนธรรมแนวคิดของยูเนสโก หนึ่ง มรดกทางวัฒนธรรม ผลงานทุกแขนงที่แสดงออกถึงจิตวิญญาณของชนชาติ สอง เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม วัฒนธรรมทุกรูปแบบที่เป็นตัวแทนสิ่งมีคุณค่าเป็นหนึ่งเดียวที่ไม่มีสิ่งใดทดแทนได้ สาม ภูมิปัญญาทางเทคโนโลยี ความรู้ความสามารถ ประสบการณ์และเทคนิคอันเกิดจากการสร้างสมประการองค์ความรู้ สี่ สิทธิมนุษยชนและระบบการปกครอง วัฒนธรรมกลุ่มนี้พึงเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ปัจจัยที่มีอิทธิพลในการกำหนดลักษณะของวัฒนธรรมไทย หนึ่ง ปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ เช่น ประเพณีลอยกระทง เพราะจากสภาพภูมิศาสตร์การตั้งถิ่นฐานในที่ราบลุ่มแม่น้ำ สอง การประกอบอาชีพเกษตรกรรม จากการที่สังคมไทยเป็นสังคมเกษตรกรรม สาม คติความเชื่อทางศาสนา หลักธรรมและพิธีกรรมทางศาสนา สี่ การแพร่กระจายทางวัฒนธรรม จากการติดต่อสื่อสารกับสังคมอื่นโดยสังคมที่มีความเจริญทางวิทยาการ เอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทย หนึ่ง วัฒนธรรมไทยที่แสดงถึงความเป็นชาติไทย สอง วัฒนธรรมไทยที่ทำให้เกิดความเป็นระเบียบ สาม วัฒนธรรมไทยที่หล่อหลอมบุคลิก สี่ วัฒนธรรมไทยที่ก่อให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ห้า วัฒนธรรมไทยที่ทำให้เศรษฐกิจของชาติมั่นคงและพึ่งพาตนเองได้ พหุวัฒนธรรม หนึ่ง แนวคิดพหุวัฒนธรรม สอง การส่งเสริมการศึกษาพหุวัฒนธรรม สาม การดำเนินชีวิตในสังคมพหุวัฒนธรรม